สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็มี FC นะคะ ซื้อสินค้าให้นะคะซื้อกาแฟให้นะคะ
บอนุ จากพี่นา
กับ YouTube ช่องต่างๆนะคะ
บอนุ พี่ลาวัน พี่นา
โอ้พี่นา
ให้ดูเฉยๆให้ฟังเฉยๆไม่ต้องมา พ่อฟื้นจากพี่นา จิมมี่
เฮ้ย
นะครับ
อันคนเก่านั่นแหละขอบคุณพี่นาโอ้ย
ก็คนเก่าก็อ่านสามใหม่ ไทยบ้านนอก
อ่านซ้ำอีกแล้ว
ไปบ้านนอกนี่ 5 กล่องนะจ้า
แอดชัย แอดชัย
อ่านเลยค่ะ ช่างพง
ช่างพง
ช่างพงว้าว
โอ้ย ไม่รู้ว่าของใครเป็นใคร
ชิดปากเป้
ชิดปากแปร
อื
กับตัน
ครบเลยเหรอ
หมดแล้วครับ
ไม่อ่าน ไม่ใช่อ่านกลับไปกลับมา
<laughs>
อ่านได้เลยโลก
อ่านอีกอ่านอีกอ่านอีก อ่านอีกอ่านอีก
จิมมี่
โอ้โห ไม่ต้องอ่าน
ไทยบ้านนอก
จากใครโอ้ยคนเดียวเลยนะสั่งให้นี่
จากพี่นาคนเดียวทั้งหมดเลยนะครับ พี่นาคือใครอ่ะ ฮ่องกง
นาฮ่องกง
บ่าวนุ โกโกไล
ตกลงคนอ่านได้ไหมนี่ คนอ่านได้ไหม
ไหน
คนอ่านได้ไหมนี่
ไม่ได้
ไม่ได้กินกับผมก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีอยู่มีคนซื้อให้แล้ว มีคนซื้อให้อยู่นะครับ
ดูค่ะไทยบ้านนอกนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะวันนี้
ของผมเนี่ยมีเมืองนอก10 กล่อง
เปิดตัว TP Coffee นะครับ
โอ้โห กินเป็นปีเลยเหรอ
ที่เราได้มีกิจกรรม
ไม่ใช่ให้ผม
ส่งไปเมืองนอก
เออ
โอ้
ของคุณนิสา นิสากิ่งดาวง
อยู่นู่นกกอก
ขอบคุณคุณนิสากิ่งดาวงนะครับ
ครับ
สั่ง10 ตลับ
ไร่บ้านไร่ภูหลวง
10 ตลับ
สั่งไปประเทศไหนครับ
ประเทศอเมริกา
โอ้ไปประเทศอเมริกา
รัฐอะไรนะ รัฐอะไร
รัฐอะไรก็ไม่รู้นะครับ
รัฐอะไร รัฐ อุ้ยไม่ใช่อเมริกาไหม
ที่ไหน
โอ้ย
อะไร
จะอ่านดิ
นิสา กินดาวง
ขอบคุณการกดไลค์ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้นะวันนี้พี่เสือก็ปล่อยคลิป
อังกฤษ
อังอิงแลนด์นะครับ10 แพ็ค
อะไร
10 แพ็ค
10 กลับ
10 กลับ
รับชมย้อนหลังคนละหนึ่งคลิปนะฮะ
ออเดอร์จาก
ออเดอร์ปังๆนะครับ
พูดได้คลิปอย่างน้อย3 นาทีแล้วก็ฝากดูโฆษณาไปด้วย
ยูทูบเบอร์พูดได้นะครับคุณที่เป็นเบาหวานความดันไตทานได้แต่ลุงป้า
มาเตอร์เพนมาเตอร์เพนสวัสดีครับ
ไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอก
กาแฟกิน
กาแฟเพื่อสุขภาพพอแล้ว
สุขภาพพอ
กาแฟของเรานี่เพื่อสุขภาพ
วันนี้นะครับคลิป1 ชั่วโมงมาดู800
งวดนี้จาก320เลย
เอาของเปล่า เอาของเปล่า
เมื่อก่อนมันเคยออก790นะถ้าใครจำได้นะ
โอ้หัวหน้า
ฟรี
แมนยู
ที่มาเปิดตัวที่พีสกินครีมหลังจากนั้นก็ออก790เลยงวดนี้ก็ลองดูนะครับ
ลุงพันธุ์
ครับ320
เชือกผูกเกียงลุง
ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะฮะ
สีแดงเลย
เปลี่ยนชุดจากสไปเดอร์แมนสุดเท่นะเป็นชุด ทำงานแล้วนะฮะ
เตรียมตัวทำงานแล้วนะคะ ลุงก็เตรียมตัวทำงานแล้วค่ะ FC
มีการ
พี่น้องครับหลังจากที่
ชั้น3แล้วนะ
โอ้ครับผมขอบคุณครับเห็นไหมครับคุณในคุณน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องวันนี้นะครับคุณลุงได้แปลงร่างนะครับพี่น้องเปลี่ยนชุดนะครับพี่น้อง มา
แจกได้เลยครับ
สีแดง
เดี๋ยวลุงตั้งคลิปก่อนเด้อ
ปากแปรกับตันดำซิ่ง ช่างพง จิมมี่ ไข่บ้านนอก แอดชัย บ่าวนุ
อีทลั่นทุ่งนาครับ
ทิลาวัน พ่อฟื้น โกโก้ไลท์
ส่งฟรีไหม มีค่าส่งไหมนี่
ถ้าโอนอ่ะไม่มีค่าส่ง
ที่
มีค่าส่ง
ที่เอ่ยชื่อมาเมื่อกี้ไม่อยู่สักช่องเลย
ปลายทางมี
เก็บไว้มัน
ปลายทางมีค่าส่งนะครับ
ปลายทางบวก60 บาท
ไม่มีนะ
ส่งฟรีนะครับ ถ้าโอน
มีเรื่องจริงมีไหมอยู่นี่ไหมเจ้าตัว
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับกลับมุกดาหารไปแล้วครับ
มี แต่
ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่นะครับ
อันนี้จากพี่นานะครับ
มันต้องไปรับในลุงมันต้องเป็นคลิปเลยลุงทีละคนดีกว่า
อันนี้
ลีลาหายห่วงครับลีลาหายห่วง
เจ้ากระไดเจ้ากระได
สองกล่อง อ้าวไทยบ้านนอกเออ
มาอีกแล้วไทยมันนอกมาอีกแล้ว
ก็จะเปิดช็อปนะครับตอนนี้ครับ
เออ
เราจะเปิดช็อปแล้วตอนนี้ครับ
เอารับดีๆรับดีๆนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นขยับไปขยับไปไม่เห็น
ขอให้
เดี๋ยว
แข็งแรงนะครับให้เจริญรุ่งเรืองให้ธุรกิจร้อยล้านพันล้านต่อไปเด้อ
จากพี่นา
จากพี่นาจากพี่นาขอบคุณพี่นาด้วย
ขอบคุณพี่นาด้วยขอบคุณทางพี่นาด้วยนะครับ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นหันหน้ามาเลย
ได้ครับถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปประมาณ7 9
ชัยชาแนล
ตกสระแล้วขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
ใช่ใช่ไม่อยู่ครับ
จากพี่นานะครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ อยู่นั่นๆเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ช่างพง
ไม่อยู่ครับ
ช่างพงไม่อยู่ลงน้ำได้เลยมาสั่นมา
กัปตันดำซิ่ง พอฟื้น พิราวันชาแนลจากพี่นาครับ
ขอบคุณพี่นานะคะ กาแฟนะคะ
โกโกไลท์
ไปกินข้าว
ไม่มาสละสิทธิ์นะครับ
บ่าวนุ
บ่าวนุสละ
สาธุ
ชิดปากแป้
สาธุ
ขีดแบบลงไปไหนละ
ชิดปากแป้
เอาสละสิทธิ์
ตามที่มาครับ
เพราะว่า
มาจ้าสละสิ
ขนาดสินค้าที่เขาแจกทั่วไปยังมีหมดเขตเลยอันนี้ก็หมดเวลาเหมือนกัน แล้วก็สละสิทธิ์ไป
ไทยบ้านนอกเด้อเอาไหม มารับไทยบ้านนอก
เอาไปเลย
เราจะเปิดช็อปนะครับนะเปิดช็อปเปิดช็อป
ขอบคุณพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับเต็มเลยน้ำจิตน้ำใจเราก็จะได้แข่งกันส่วนกันต่อไป
เอ๊ะไฟเบิร์ดละกาแฟว่างอยู่
ชิดปากแป้
มีอีกนะ
สองกล่อง
มีอีกนะ
เดี๋ยวเขาทยอยออกมา แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้าง
มีอีกนะ
เขาบอกมีอีกนะแสดง
มีอีกนะแสดงว่ามีคนสั่งให้อีก
มีมาเรื่อยๆเขากำลังรับ
มีมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณ FC นะครับอันนี้ของพี่นานะครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
พอรับไปก็เอาไปขายนะกล่อง320แล้วก็มาให้ลุงกับป้า
เดี๋ยวสั่งในนาม
แล้วไปกินกาแฟทุกมือแม่แล้วก็ไปกินก็
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยผมว่าคนน้อยๆคนเป็นพัน
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยใจเด้อตั้งใจขายต่อไป ซีเขาก็จะช่วย
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งมา ที่รถแซงกันเจ้า สงสัยถามคนเลี้ยงงัว เมื่อกี้มันถามคนเลี้ยงงัวอยู่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ฝรั่งฝรั่ง จะคุยกับ
มาแล้วมาลูกแน่ๆเลย
โอ้รถคันนี้รู้เลย
บอลบัว
รู้แล้วรู้แล้ว
บอลบัวบัน
148